สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่าน ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามชมเป็นกำลังใจกันมาตลอดทุกๆคลิปเลยค่ะ วันนี้ก็นำเสนอเรื่องราวที่แต่มักจะมาเล่านิทานก่อนนอนนะคะทุกคืนเราก็ติดตามชมให้กำลังใจแต่ด้วยถ้าแต่สนใจที่จะ มาร่วมจัดรายการร่วมกัน ส่งเสียงมาใต้คลิปได้นะคะให้คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยค่ะจะส่งทีมงานไปสัมภาษณ์นะคะเกี่ยวกับเรื่องต่างๆถ้าแต่สบายใจพูดก็พูดไม่สบายใจพูดก็ไม่ต้องพูดนะคะน้อง แต่ก่อนที่จะมาติดตามรับชมว่าแต่เล่านิทานเรื่องอะไรช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เครือข่ายมาแล้วมาแล้วของเราที่ขึ้นบนหน้าจอด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วเรามาฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ตอนนี้เนี่ย คดีของน้องชมพู่ คดีของน้องชมพู่มันเป็นคดี ที่ เราเองวิเคราะห์เอง ว่า มันไม่มีประจักษ์พยาน มีหลักฐาน น้อยนะครับมีหลักฐานน้อยอันนี้ในความรู้สึกผมนะ ผมก็ไม่รู้ว่าตำรวจเขามีหลักฐานมากน้อยเพียงใดนะครับ เขาอาจจะมีหลักฐานเยอะก็ได้ครับ แต่เขาอาจจะยังไม่ อาจจะยังไม่มีเขาเรียกว่าอะไรเขาอาจจะยังไม่ ออกหมายนะครับ ดังนั้น ในมุมมองของผมนะ ในมุมมองของผมว่า เมื่อคดี มันยากนะครับ เมื่อคดีมันยาก สิ่งหนึ่งที่ มันไม่เคยทอดทิ้งคุณเลยนะคือความดีกับความชั่วมันไม่เคยทอดทิ้งคุณเลย คนที่เขากระทำกับน้อง มันก็คือเงาตามตัวนะครับ มันก็คือเงาตามตัว ผมพูดเหมือนจะ วกไปวนมาแต่มันเป็นคำง่ายๆที่ วันหนึ่งทุกคนจะเข้าใจทุกคนจะเข้าใจในสิ่งที่ผมอธิบายไป บางคนแค่เห็นคนบางคนแค่ผิวเผินคนนั้นดีเนาะบุคลิกเขาดี บุคลิกเขาดีนะเขาเดินสง่าผ่าเผยโอ้ดูแล้วน่าศรัทธานะครับดูแล้วน่าศรัทธา แต่ลึกๆข้างในเราไม่รู้จักเขานะครับ เราไม่รู้จักเขาเลย ว่าเขาเป็นคนดีหรือไม่ดีแล้วเราจะทำยังไงล่ะถึงจะรู้จักเขาให้ดีมากขึ้นนะ มันคือกาลเวลาครับ มันคือกาลเวลา อันที่จริงนะครับ อันที่จริง ที่หลายๆคนบอกว่า หลักฐานบางอย่าง มัน โดนโน่นนั่นนี่ ผมบอกเลยว่า บางครั้งนะครับ เจ้าหน้าที่เขาก็ทำงานรวดเร็วนะครับเขาอาจจะได้อะไรเยอะแยะมากมายแล้ว นักข่าวถึงรู้ นักข่าวเขาก็ต้องได้ข่าวนะเขาก็ต้อง ทำให้ข่าวน่าสนใจ ทำให้ข่าวน่าสนใจ เราไม่ได้อยู่ในพื้นที่เราอาจจะอยู่ต่างจังหวัดนะครับ อยู่กรุงเทพอยู่เชียงใหม่ เราข่าวเราไม่รู้ว่าภูเหล็กไฟอยู่ที่ไหน เราไม่รู้ว่าบ้าน คนนั้นคนนี้อยู่ที่ไหนเราเสพข่าวพอเสพข่าวเยอะๆนั่นคือข้อมูลที่เรามีอยู่ แล้วเราเอามาวิเคราะห์ว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แค่นั้นเองครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ ผมบอกไว้เลยว่า อะไรก็ตาม ที่ มันเป็นคดีที่จับยากๆนะครับ เท่าที่ผม ดูหลายๆคดีมาเนี่ย อะไรที่มันจับได้ยากๆเนี่ย พฤติกรรมของคนครับ พฤติกรรมของคนการกระทำ ครับ อันนี้ก็มีส่วนนะอันนี้ก็มีส่วนนะครับ อันนี้ก็มีส่วนถ้า หลายๆคนก็คิดว่าคนนั้นคนนี้นะครับ แต่ผมจะบอกไว้ว่า วันหนึ่งนะครับ วันหนึ่งคนจะ หันกลับมา นับหนึ่ง กับวันที่11ครับ อย่าเพิ่งไปไกลมากนะครับ จุดที่สำคัญคือวันที่11จนถึงวันที่14เนี่ย มันมีเนื้อหาสาระอะไรสำคัญสำคัญเยอะแยะมากมายในช่วง4วันนี้นะครับ 3-4 วันนี้นะครับ
คือท่านผู้ชมต้องเข้าใจด้วยนะคะว่าแต่เนี้ยพูดในที่พักคือในห้องนอนอาจจะ พูดเสียงไม่ค่อยดังมากนักอาจจะเกรงใจกลัวเสียงจะหลุดออกไปนอกห้องค่ะแต่ยังไงก็ยังอยากเสียงได้ยินดังกว่านี้นิดนึง อยากจะซื้อไมค์ให้แต่เลยทีเดียวค่ะ จริงๆเพื่อที่ว่าเราจะได้สื่อสารกันแบบชัดๆไม่ต้องเอามาแตะที่หูเพื่อฟังว่าแต่พูดอะไรนะคะ ยังยินดีต้อนรับแล้วก็ดีใจที่แต่พูดด้วยความสงบยิ่งขึ้นมีสุขุมยิ่งขึ้นนะคะไม่ได้มีอะไรที่ก้าวร้าวเราสังเกตว่า FC ฝั่งลุงพลเนี่ยเข้ามาฟังเยอะมากค่ะแล้วก็ให้กำลังใจกันรอวันที่ จะได้ตัวผู้ต้องหานะคะสำหรับคลิปนี้ หากชอบช่วยกดไลค์หากใช่ช่วยกดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ลากันด้วยเพลงเพราะๆของเชฟยันอีกแล้วค่ะ
เพราะมีเพียงแค่ความจริงในใจ ใครใคร ผลักไสได้ตามอารมณ์ เที่ยวใส่ความโสมม แฝงในคารม จู่โจมทิ่มแทงทุกวัน